สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง LINE อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน TSX นะครับ by astronize นะครับ วันนี้จะมาแนะนำกิจกรรมหอนะครับ ที่เพื่อนๆควรต้องเล่นเพราะว่าได้ของรางวัลมากมายนะครับอันดับแรกคือให้เพื่อนๆมาที่หอก่อนนะครับ กดขวาล่าง เสร็จแล้วกดคำว่ากิจกรรม เสร็จแล้วกดคำว่าหอทดสอบแล้วเข้ามาเลยครับ พอเข้ามาเสร็จจะอยู่หน้าจอมีเห็นไหมก็ส่วนใหญ่เขาจะหาตี้ตรงนี้แหละก่อนเข้านะครับ หรือว่าข้างในก็ได้แล้วแต่เขาเลย ต่อไปคือการหาตี้ก็เพื่อนๆกด อย่าลืมกดแต่ด้วยนะครับ มันจะได้พิมพ์ช่องโลกได้ หาตี้ หอหนึ่งครับ แค่นั้นเอง เห็นไหมมันจะพิมพ์ไปทั้งหมดแล้วครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ดูเห็นไหมเขาก็จะมีหาตี้หอหนึ่งหาตี้หอหนึ่งอะไรแบบนี้ เราก็หาตี้ครับแค่นั้นเอง ต่อไปขุนพลที่เขานิยมลงหอกันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนบังทองหรือว่าโจโฉนะ เพราะว่ากวาดไฟ ปฐมตพีเนี่ย มันค่อนข้างแรงสุดในเกมนั่นแหละ โดน10ตัวรวดนะครับ เดี๋ยวหมีให้ดูนะ นี่บังทองครับ ไฟกวาดปัตตภีครับ ก็เอาง่ายๆถ้าเกิดเพื่อนๆหาบังทองไม่ได้ก็โจโฉก็ได้หรือตัวไหนก็ได้ที่เป็นในส่วนธาตุไฟที่มีไฟกวาดปัตตภีก็ใส่ของปัญญาเยอะๆที่มีเห็นที่มีไปลงเล่นนะแล้วก็เห็นเซฟนอกเขาเล่นกันก็ประมาณนี้แหละ ถ้าเกิดมี ไฟกวาดสัก 2-3 ตัวปั้นมาดีๆเนี่ยโอ้โหยิงหอที2ทีหายเลยนะครับ ประมาณนี้นะ หรือว่าจะเป็นในส่วน skill อัญเชิญก็ได้แต่ว่ามันต้องเสียตานะ มันต้องเสียตานะครับ มันต้องเสียตานะ มันก็ใช้ได้ไม่ตลอดอะ เนี่ย ตาพวกนี้นะครับ ซึ่งสตาร์พวกนี้ใช้แล้วมันจะหายไปนะครับ อันดับแรกคือให้ดูทีมนะครับ อย่างน้อยเราต้องมีน้ำนะครับ เราต้องมีน้ำไว้ซับนะ เราต้องมีน้ำไว้ซับนะครับ ตรงประตูเนี่ยมันจะเข้าไม่ได้นะครับ เพื่อนๆต้องแยกตี้ก่อน แต่ว่าบอกคนในตี้นะ แต่ว่าเราควรจะหาปาร์ตี้ให้ครบก่อนนะครับ ก่อนเข้า พอเราแยกพอเรากดออกปาร์ตี้เสร็จ พอเข้ามาเสร็จก็เข้าปาร์ตี้เดิมได้เลยครับ อย่างที่หมีบอกนะครับ ว่าถ้าเกิดสมมุติเราเดินเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้ก็คุยกับคนในปาร์ตี้ที่เราชวนมาก่อน5คน แล้วก็กดแยกตี้ครับ พอกดแยกตี้เสร็จแล้วก็ เข้ามาก็เข้าปาร์ตี้เดิมครับ แค่นั้นเอง ทีนี้เราก็จะได้ลุยสักทีนะครับอย่าลืม set skill นะหมีจะเอาหว่างอี้กับในส่วน ตัวหลักเรานะครับ set skill นะครับ ลุยครับทุกคน เดี๋ยวนะทำไมมันไม่ยอมตีวะ อันนี้มีแนะนำว่าให้พยายามไป5คนนะครับอย่าไปคนเดียวนะถ้าคนเดียวมันจะผ่านได้แค่ประมาณชั้น2ชั้น3นะครับเดี๋ยวหลังๆมันจะโหดกว่าเยอะนะครับเราต้องไปเป็นปาร์ตี้ดีกว่านะ อันนี้มีแนะนำนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะติดประมาณชั้น9ชั้น10กันนะครับจะติดกันชั้น9ชั้น10
Hiding in the space so lost and lost to me. Believe in me and me. Well, our reasons meant to be. I've seen people come and go with hand broken dream. When the stars are gone, the night is cold and so lonely. But if it's my only chance to catch you in this
เราก็ลุยยาวๆครับแต่อย่างที่หมีบอกคือเราไหวเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะกิจกรรมอยู่แค่ประมาณ12ชั่วโมงตอนนี้เหลือ8ชั่วโมงนะครับไหวเท่าไหร่ก็เท่านั้นไม่ต้องไป กดดันตัวเองนะครับ
Say goodbye and my love won't die forever you and I. Don't you leave a tear for me. Don't you sleep with a broken dream.
อันนี้ผ่านชั้น1แล้วครับเดี๋ยวต่อไปก็ไปชั้น2ต่อครับเรื่อยๆ อย่างที่บอกนะการจัดทีมก็สำคัญนะครับเกมนี้การจัดทีมสำคัญนะ เอาแบบผ่านง่ายๆก็เน้น skill LE หมู่เยอะๆครับ LE หมู่อะ
Brought you by my side. Believe in you and hold your hand. Any stories can never end.
ของรางวัลก็จะเป็นพวกขนนกพวกอะไรอย่างเงี้ยครับพวกจิตอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างดีนะ
Really find the right. Well, I'm in this life. I'll be brave and try my every best. The world is mad, but I will hold you tight to the end of the time. None of us will say goodbye, and my love will die forever and ever. You and I, don't you leave a tear for me. Don't you sleep with the broken. Everything's meant to be. Like you and I are meant to be.
หืมสังเกตนี่คือ บั่งทองนี่ไฟกวาดปัตตภีแรงมากนะบั่งทองดอกละ500เลยเหรอวะโคตรแรงเลยอะ ตอนบังอี้ตีแรงครับ703ที เอาไว้ตีบอส ดูยาวๆครับ
Above the sky beneath the sea.
หมีไหวแค่ไหนหมีก็เอาแค่นั้นนะหมีไม่ได้แบบจริงจังแบบขนาดนั้นกับเกมนี้นะครับก็อาจจะเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ
Destiny. Be with me. Well, everything's meant to be. Ups and downs come and go, it can be broken. When the stars are gone, the night is cold and so lonely. But if it's my only chance to catch you in this tiny life, the world and I will hold you tight to the end of the time. None of us will say goodbye. Don't you leave a tear for me. Don't you sleep with a
เราก็ลุยเรื่อยๆครับตอนนี้ชั้น3แล้วเพื่อนๆสังเกตไหมว่ามันไม่ได้ใช้เวลาเยอะนะเพื่อนๆก็อย่าลืมมาเข้าร่วมกิจกรรมนี้กันด้วยนะครับวันนี้ก็ฝากโปรโมทซะด้วยนะครับเดี๋ยวมีไปถึงแค่ไหนก็เอาแค่นั้นอ่ะไม่ถึง9ก็มีก็เอาแค่นั้นแหละ ใช่ Dynasty Warrior M หรออ๋อ ใส่เขาจะจ้างงานอีกแล้วคราวที่แล้วหมีเพิ่งรีวิวริโป้ไป โหบั่งทองไฟกวาดแม่งแรงชิบหายดอกละ500ไปปั่นบั่งทองลงหอดีกว่าวะเจ๋งชิบหายเลย โอ้ ลมมันฟาดแรงนะ แต่คือมันดีแค่เป้าเดียวไงเนี่ย703ทีเลย เอาไว้ตีบอสดีอะ โอ้โห ถ้ามังกรดำแรงชิบหายเลย500หมู่ มาครับลุยต่อครับ ตอนนี้ชั้นอะไรแล้วเนี่ย ชั้น4แล้ว อันนี้ก็มารีวิวระบบต่างๆให้เพื่อนๆดูนะครับ เผื่อเพื่อนๆที่แบบกำลังลังเลอยู่เกี่ยวกับ การลงหอก็สามารถทำปาร์ตี้ลงได้เหลือเวลา8ชั่วโมงนะครับ รีบมาลงด้วยกันเด้อ กิจมันมีทุกวันหรือเปล่านี่หมีไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวขอดูอีกทีนะครับ น่าจะมีทุกวันหรือเปล่า อ๋อ เฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เพื่อนๆพลาดก็ต้องรออีกอาทิตย์หน้าเลยนะ โอ้โห เน้น skill หมู่ไปเยอะๆหมีว่าแม่งผ่านง่ายสุด หมีว่าพวกสายไฟอ่ะ ไฟกวาดอ่ะ เอาบางทองแล้วก็บวกไอ้นั่นครับ อะไรนะ ตัวหลักอ่ะ เล่นไฟอ่ะ ไฟกวาด2ทีแม่งตายยกปาร์ตี้อ่ะ
Stars are gone, the night is cold and slowly. But if it's my only chance to catch you in this tiny life, the world on fire and I will hold you tight to the end of the time. None of us will say goodbye, and my love won't die forever.
ลุยครับ ชั้น5แล้ว เดี๋ยวไปถึงเท่าไหร่หมีก็เอาแค่นั้นนะ ไหวเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ โหแต่ว่าเอาพูดกันจริงๆนะ หวังอี้บวกตัวหมีตีกระจายเนี่ย การันตีตาย3ตัวแน่นอนครับ พี่เต่ามันโหดจริงว่ะ
Through the fire, through the tide, through the thin I call and brought you by my side. Believe in your hand. Stories never ends. People often cry with someone's tears. Someone got a reason but never really find.
เรียบร้อยครับสำหรับชั้น 5 ป่ะลุยชั้น 6 ต่อครับลุยกันยาวๆเลย
Life, I raise and try my best. The world is mad, but I will hold you tight to the end of the time. Say goodbye and my love won't die. Whenever you and I, don't you leave a tear for me. Don't you sleep with a broken dream.
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงด่าน 6 อาจจะช้านิดนึงนะ เพราะว่าโอ้ปาร์ตี้มันระเบิดไม่รู้กี่ทีแล้วว่าเดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวก็อะไร โอ้ไม่เข้าใจ
About the sky beneath the sea, hiding in a space or lost in our destiny. Believe in me and be with me. Will our reasons meant to be? I've seen people come and go and end a broken dream. When the stars are gone, the night is cold and lonely. But it is my only chance to catch you in this tiny life. The world on fire and I tight.
Through the fire, through the dark, through the thing I call a love and brought you by my side. Believe in you and hold your hand. Stories can never end. I've seen people but someone's taking mine. Someone got a reason but never really find.
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงหอ7แล้วนะครับ
I'll be bracing try my every best. But I will hold you tight to the end. None of us will say goodbye. Die forever you and I. Don't you leave a tear for me. Don't you sleep with a broken dream. When everything's meant to be, you and I are meant to be. Have the sky beneath the sea, hiding in a space so lost in our destiny. Believe in me and be with me. Will our reasons meant to be?
โอ้ยกู
I've seen people come and go with heavy broken dream. When the stars are gone, the night is cold and so lonely. But if it's my only try, To catch you in this time in life. The world on fire and I will hold you tight till the end of the time. None of us will say goodbye, and my love won't die forever. You and I. Don't you leave a tear for me. Don't you sleep with a broken dream.
อันนี้หมีก็เล่นถึงไปประมาณด่าน 8 บวกนะครับ ก็เอาแค่นี้แหละพอแล้วครับ ก็เอาเป็นว่ารีวิวระบบหอต่างๆให้ดูแล้วกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมมาลงหอด้วยกันนะครับ จะได้ของรางวัลมากมายนะครับผม
Believe in you and hold your hand.
ของรางวัลที่ว่าก็คือได้เห็นไหมครับ พวกยาอย่างรู้บัญญาอะไรพวกนี้ แล้วก็เทพโชคลาภนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนอาวุธของหอซึ่งระดับเลเวล 155 เวลาเราเปิดกล่องจะมีโอกาสได้นะครับ แต่ว่าต้องชั้นที่ 18 ขึ้นไปค่อนข้างตึงนะ ขอให้คนเล่นเกม TSX by astronize อย่างมีความสุขนะครับ แล้วเจอกันนะครับ